สาวยิ้มกะชายหน่อย ตอนที่20 นิดหน่อย 3 ปีผ่านไป ตอนนี้ผมเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่หล่อที่สุด ก็ธรรมดาล่ะครับ ตอนนี้หนูยิ้มย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของผมแล้ว ย้ายเข้ามาตั้งแต่คลอดลูก เป็นลูกสาวที่น่ารักมากๆ และกว่าจะได้ชื่อลูกสาวคนนี้ ก็ฟาดงวงฟาดงากันไปหลายยก สุดท้ายก็ได้ชื่อน้องน้ำริน สงสัยใช่ไหม ทำไมชื่อน้ำริน ตอนออกมาตัวสีชมพูเลย ขาวมาก เชื้อพ่อมันแรง ยังไม่พอ หน้านี่ถอดผมมาเลย ทั้งตา ทั้งจมูก แต่ปากเนี่ย เหมือนแม่ เหมือนแม่ดีแล้ว เพราะถ้าหากว่าเหมือนผม ก็จะกลายเป็นน้ำรินขาโหด ปากพ่อมันโหดไปหน่อย ตอนนี้น้ำรินกำลังเข้าโรงเรียนอนุบาล คนที่บ้านเห่อมาก แย่งกันไปรับไปส่งแทบทุกวัน เพราะเป็นหลานคนแรกของครอบครัว พ่อกับแม่หนูยิ้มก็มาที่บ้านบ่อย เพราะทนคิดถึงหลานไม่ไหว มาแทบทุกเดือน ผมเองก็พาลูกไปบ้าง ก็ดูจะมีความสุขดีใช่ไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมให้อะไรกับหนูยิ้มไม่มากพอ มาบ้านใหญ่ทำไมตาหน่อย วันนี้หลานต้องอยู่กับฉันกับแม่นะ เท้าก้าวเข้ามาในบ้านใหญ่ก็คิดว่าผมจะมาเอาลูกกลับบ้าน ตลอดเลย แม่หมีป่าพี่สาวของผมเนี่ย มันเป็นความสุขของการมีลูกและมีหลาน ข้อนี้ผมรู้ดี ผมมาหาแม่ไม่ได้เลยใช่ไหม แม่ของผมกำลังเล่นอยู่กับหลาน วันนี้เป็นวันหยุด หนูน้ำรินไม่ได้ไปโรงเรียน เหล่าบรรดาปู่ย่า รวมทั้งป้านุ่มนิ่ม ก็ไม่ยอมออกไปไหน จะมีก็แต่หนูยิ้ม ที่กำลังทำขนมสูตรใหม่อยู่ที่บ้านหลังเล็ก มีความชอบทำอาหารและคิดเมนูใหม่ๆตลอดเวลา มาหาแม่จะเอาอะไร คงไม่ได้อยากจะได้เมียใหม่หรอกนะ แม่ไม่ยอม ใครจะกล้ามีเมียใหม่กันล่ะ แค่คิดจะทำให้เมียโกรธสักครั้ง ผมยังไม่เคยเลย เข็ดแล้วจริงๆ กับการตามง้อหนูยิ้ม คนใจแข็ง ผมสงสัย ตอนส้มโอ แม่กับพี่นุ่มนิ่มมาทดสอบ แล้วทำไมหนูยิ้ม แม่ไม่เห็นทดสอบล่ะ เป็นสิ่งที่ผมสงสัยและค้างคาใจอย่างมาก ไม่ว่าจะอยากให้ทดสอบหนูยิ้มนะ แต่แค่สงสัยก็เท่านั้น นี่แกอยากให้ฉันกับแม่ทดสอบเมียแกเหรอ แกอยากเลิกกับเมียหรือไง พี่นุ่มนิ่มพูดซะเสียงดัง เดี๋ยวหนูยิ้มก็เดินมาด่าผมบ้านแตกกันพอดี เมื่อวานกลับบ้านช้ากว่าที่บอกไป10 นาที ทำผมหูร้อนเลย ถ้ามาได้ยินประโยคที่พี่สาวตัวแสบของผมพูด รับรองบ้านแตกแน่ สงสัย ก็บอกว่าแค่สงสัยไง เดี๋ยวหนูยิ้มก็มาได้ยินเข้า ผมตายกันพอดี หนูยิ้มถูกทดสอบไปก่อนส้มโออีก พ่อผมพูดขึ้น ทดสอบไปตอนไหนกัน ทำไมผมไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่หนูยิ้มเรียนมหาลัยแล้ว หนูยิ้มมาขอสมัครงาน พ่อเนี่ยเป็นคนรับ ตอนนั้นบริษัทเราเพิ่งเริ่มตั้งตัว แต่เด็กคนนี้ทำงานไม่เคยทิ้งบริษัท ทุ่มเทตลอด จนบริษัทเกิดปัญหา พ่อกับแม่ต้องจ้างคนออก ตอนนั้นหมดเงินไปกับการจ้างคนออกเยอะ แต่หนูยิ้ม ขอรับเงินเดือนที่น้อยลง แลกกับการได้ทำงานช่วงวันหยุดจนกว่าจะเรียนจบ ใช่ แม่พูดเสริม ตอนนั้นนุ่มนิ่มยังไม่กลับมาจากเมืองนอก แผนกนั้นก็มีหนูยิ้มนี่แหละ หนูยิ้มฝึกงานกับบริษัทเรา เรียนจบก็มาทำงานที่บริษัทเรา ไม่เห็นเหมือนที่ทดสอบส้มโอเลย ตอนส้มโอ แม่กับพี่นุ่มนิ่มให้ผมบอกว่าหมดเนื้อหมดตัว บ้านกำลังจะล้มละลาย ต้องยืมเงินส้มโอ ทำให้ส้มโอรู้สึกว่าอยู่กับผมแล้วลำบาก ส้มโอไม่รุนแรงกว่าหรอครับ บางทีหนูยิ้มก็อาจจะเหมือนกับส้มโอก็ได้นะ ตัวผมเองก็ไม่ได้คิดแบบนั้น แต่แค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกของผู้หญิงที่ไม่ปลอดภัยเวลาอยู่กับผู้ชายที่เหลือแต่ตัว แต่ผมแค่สงสัยนะ ยังจำได้เลย ตอนที่ต้องแกล้งไม่เหลืออะไรแล้วไปหาส้มโอ ท่าทีที่เคยบอกกับผมว่ารัก มันเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจน มันกลายเป็นรังเกียจและขับไล่ผม ทั้งที่เธอมักเรียกร้องให้ผมเข้าหา มันทำให้ผมได้รู้ว่า ผู้หญิงอย่างส้มโอมีธาตุแท้แบบไหน เธอไม่ได้รักผม เธอรักเงินของผมมากกว่า พ่อหน่อยจ๋า หนูน้ำรินเดินเข้ามากอดผม เธอเป็นเด็กขี้อ้อนเหมือนแม่ เดี๋ยวนี้คุณแม่ก็อ้อนมากด้วย อ้อนแข่งกับลูก น้ำรินมาหาย่าลูก พ่อหน่อยจะคุยกับป้านุ่มนิ่ม จัดการด้วยนะยายนุ่มนิ่ม นั่น แม่อุ้มลูกออกไปจากผม เดินไปทางสวนหลังบ้าน ไอ้คำว่าจัดการของแม่ มันดูน่ากลัวยังไงชอบกล แกเรียนจบวิศวะมาได้ยังไงตาหน่อย ต้องให้อธิบายยันรูขุมขนเลยหรือไง ด่าเจิมเลยนะ แม่หมีป่า พ่อกับแม่น่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกับหนูยิ้มเลย หนูยิ้มไม่ต้องช่วยก็ได้ รับเงินก้อนจ้างออกไปทำงานที่อื่น ซึ่งความสามารถอย่างหนูยิ้มเนี่ย ที่ไหนเขาก็รับ ถึงจะเป็นนักศึกษา แต่โปรไฟล์นางดีมาก ความสามารถอย่างหนูยิ้มเนี่ย ที่ไหนเขาก็รับนะจ๊ะ แต่หนูยิ้มเนี่ย ก็ไม่ไปทำงานให้กับบริษัทเราอย่างเต็มใจ แม่น่ะ เคยบอกว่าติดหนี้บุญคุณหนูยิ้มซะด้วยซ้ำไป พนักงานคนไหนก็ขอออก มีแต่หนูยิ้มนี่แหละ ที่ไม่ยอมทิ้งไปไหน เข้าใจหรือยัง เงียบ ใช้ความคิด ผมกำลังใช้ความคิดอย่างหนักกับสิ่งที่พี่สาวอธิบาย นี่แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ แกน่ะเป็นคนที่หนูยิ้มรัก เขาไม่ทิ้งแกแน่ เพราะขนาดพ่อแม่ที่ไม่ใช่คนในครอบครัว หนูยิ้มเขายังไม่ทิ้งเลย ในประโยคนี้เองที่ผมเข้าใจทุกอย่าง ทำไมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีขนาดนี้ เมียใครวะ ทำไมดีไปหมด ผมเอนหลังพิงโซฟาอย่างสบายใจเมื่อเข้าใจทุกอย่าง รู้สึกรักเมียมากขึ้นไปกว่าเดิมหลายเท่า จากที่รักมากอยู่แล้ว คงต้องกลับไปให้รางวัลเมียรักซะหน่อยแล้ว